มาพบกับม้าขาว
มาขาว
อะไรอ่ะ
สอนสิ่งวิ่ง มาเจอ สวย จริง มาสาว เป็นนางพญา มา ขาว เป็นมาสาว สวยสิ้น ดู เป็นมา นาคี ขาวไม่มี ราคิน
เธอมา หมาป่า
อรัญเอ่ยอรัญญา
ตัวนะพี่ครับ
เธอ ช่างบาปหนา เสียนัก พยักหน้า แบบมาทัก พี่
ไม่เอาจ้ะฉันมีฮีรออยู่บ้านแล้ว มีม้ารออยู่ที่บ้านแล้วนะ
อยากขอ ไปพักในถิ่น พี่อยากจะบอกกับสอนเสียง ว่าพี่ หญิง เป็นมา อยากบอกว่าชื่อ อรัญญา แล้วพูดแบบมา ให้ได้ยิน
เหมือนจะรู้ภาษาคนเลย แปลกๆนะ เห็นหรือเปล่าคุณศรราม
หมาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยประมาท
จะเปลี่ยนฉัน
ถูใหญ่เลยสงสัยเหยียบขี้มา
มันเขียนหนังสือ ดูดีๆ
เห็นเท้ามือ สัมผัส ลงบนปักทพี เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี
เขียนได้อะ
อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ
อรยอ
อักษรย่อ ยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทัน ดูไม่เป็นอัน เป็นชิ้นอรยอ อรยอ
อรยอ
เราช่วยกันนึกซิว่า มันหมายความว่ายังไงมันอักษรย่ออะ
อรยอ
เฮ้ย
อะ
อะไร
อะไรยนต์ นะวันนี้ไม่โดนไม้เลย
อรยอ อรยอ รู้ไหม
ไม่รู้
ลองนึกเลยสิ
ลองนึกดิ
อย่าแกล้งโง่
เออลองนึกลองนึก
นึกสิ
นึก เร็ว
อรยอนี่ไง
อะไร
อารัญยิก ไม่รู้จะวางใครเลยกูเนี่ย
อรยอ
อรยอ
หรือว่า
นึกดินึกดิอะไร
อรยอ ไอ้นี่หรือเปล่า
อะไรอะ
คอนเสิร์ตเพชรตัดเพชรวันที่27 เมษาย
โอ้ย
นอรยอ
เขารู้แล้วเขาจดไว้แล้วเดี๋ยวเขามาดู
สนามกีฬาบ้านเก่านะ
พานทอง
ใช่
ชลบุรี เดี๋ยวเจอกัน วันนั้นกูลาเล่นลิเกวันหนึ่ง
ไปดูคอนเสิร์ตนะ
ครับ
ไม่นึกล่ะ
มี บา เธอนั้น
อรยอ
ถูกสาปเป็นมา
เขียนอรยอ อรัญญา อรัญญา
ผู้หญิง
อรัญญาพระบิดาอรัญญา
องค์หญิงจริงๆด้วย
ฉันเอิญนี่
อย่าตกใจมากเดี๋ยวช็อก
สุรชัยไม่ชื่อ
ชื่ออะไรแน่เนี่ย
สุรชัย
ชื่อเป็นรถทัวร์นะ
อรัญญา
เขียนอรยอ อรัญญา ก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันชื่ออรัญญา มายืนน้ำตา
พระบิดาอรัญญา
ไหล ลิน
ทุกคนหารู้ไม่ว่าสาวเจ้ารัญญาที่อยู่ในร่างของม้า
จะบอกฉันไม่อยากจะเชื่อเลยพระบิดาอรัญญา
เฮ้ย
เพราะเหตุนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
อะไรมึงเป็นอะไร
มึงดูดิ
ทำไมอ่ะ
มานั่ง
หมามันก็นั่งปกติของมัน
ไม่ใช่มีคนนั่งเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้แปลกหรอก
เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพี่ยะค่ะ
อรัญญากลายเป็นม้าไม่แปลก
ทำไม
เออ
กูยังกลายเป็นนกได้เลย
โอ้โหนี่นะคืนนี้นะไม่ต้องขับรถกลับเลยนะบินกลับ
ทำไมอ่ะ
กินกับ
นางไงหน้าแบงค์ปีก แบงค์ปีก
พลอย เดี๋ยวอรัญญา
เฮ้ยทางดงมันไม่มีเล่น
ขอบคุณนะคะ
นั่งด้วยคนนะ
เพราะว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ไปแต่งงาน
นะ
เลยทำให้พระบิดารัญญากลายเป็นม้า
นะอย่าหาว่าผมรังเกียจนะไปนั่งที่อื่นหรอกเดี๋ยวแม่จำหน้าผมไม่ได้ กลัวกูจะดังมั้ง
อีกมึงนี่บังกูหมดนะ
แค่นี้ก็อิจฉากัน สุรชัยไม่ชอบ
มึงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพี่ยะค่ะ ที่เสด็จพี่ไปมีรักใหม่ จึงทำให้พระพินางรัญญา ต้องคำสาปกับกลายร่างเป็นม้าขาว พระพินางรัญญา ถ้าหากว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ เสด็จพี่สุภสิทธิ์ ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน กระหม่อมฉันจะทำยังไงดี กระหม่อมฉันจะช่วยพระพินางรัญญาอย่างไรได้บ้าง พระพินางรัญญา มันพอจะมีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพี่ยะค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไร
ม้าหมุน
มันหมุนตัว
พี่สุรชัยแรงจังเลยฮะ
ฮันนี่ม้าหมุน นี่ก็บันลมมาเจ้
มึงไม่ต้องมายุ่งกับเขานั่งเฉย
แหม แฟบชนะ
มันรั่ว
ใครมึงไปเจาะมัน
กระหม่อมฉันยังไม่ได้ปะ
ไว้
คุยกับหมามึงก็ไม่ชวนมาคุย ต้องแบ็คแฮนด์อีเวน
เล่นกับกูเลย
แบ็คแฮนด์ แบ็คเฮดมึงจะฟังเพลง
โอเค
แฟนคลับพี่ปู
ขยันส่งภาษาอังกฤษ
กระหม่อมฉันจะขอเป็นคนช่วยพระพี่นางรัญญาเองพี่
อ้าวหันหน้าไปสิ เขินทำไม เขินทำไมแบ็คเฮด
นี่เรือ แฟนคลับแบ็คเฮด
โอ้
คุยกับหมาดิ
ทีหลังมึงก็พูดให้มันถูกหน่อยสิ โอ้โห
หมายังหันมาหี
เขาหูดีอยู่คนเดียวเนี่ย
ชอบหัวหน้าชอบเล่นไปแบ็คเฮด
นี่เรือ รัญญา คือมา ขาว ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่ เคยอยู่กิน
เป็นอะไร
ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง
ไม่น่าเชื่อ
วิ่งเข้า พลอย
บอกที่จะช่วย
องค์หญิง เอ้ยเรานั่งมองต้องสะดุด สุดจะเดา นางให้ไป ที่เขา เจ้าแบ็คเฮ บอด บอด บอดต้อง
บอดเหรอบอดไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าว่ากันใหม่
กูไม่ได้เล่นไพ่
คนละอย่างกัน
มึงนี่ตั้งแต่มีปีกเนี่ยอยู่สูงตลอดเลย
เออกูลงไปข้างล่างก็ได้
เอามึงไม่ลงมาล่ะ
ลงแล้วฮะ
มันขึ้นมันกระพือเนาะ ไอ้นะไอ้ตัวเนี้ยบูชาตัวเท่าไหร่เนี่ย จะไปตั้งคู่กับไอ้ไข่ดิ
ไม่มีขาย
อ่าน
ให้ไปหาพานทอง ที่เขา300 ยอด แล้ว ตรงนี้มันไม่ชัดเลยมันหายไปไหนเนี่ยใครมาเหยียบไปเนี่ย มาเขียนให้มันชัดๆสิ
มึงอะเหยียบอ่ะ
เร็วจะได้อ่านต่อเร็วๆๆเออเขียน อ้าว แล้วรู้เหรอว่าเขียนว่าอะไร
รู้สิ
รู้ได้ไง
ก็เล่นติดมา4 คืนแล้ว
4 คืนที่ไหนแม่
แหมเซอร์เซอร์จะไม่ได้เซอร์
แก้วไอ้นี่ด่า
ด่าเยอะ
ให้ไปหาพานทองที่เขา300 ยอดและให้นำพานทองมาดองเลือดจากทรวงอก ของ
ของใคร ของใคร
ก็อ่านที่ก็เขียนตามนั้นแล้วฝ่าบาท
ใครของใครนี่
ให้นำพานทอง ไปรองเลือดจากทรวงอก ของ ตะป๊อก และให้ไปลดร่างม้า
มึงเขียนงี้จริงเหรอ แต่ป๊อกนี่พ่อมึงป่ะ ฮะ อ้าวแล้วมึงจะเขียนงี้ให้เขาไปฆ่าพ่อมึงไงไอ้ลูกทรพี แล้วพ่อมึง มึงจะมาพ่อมึงเองวะ
เป็นไงลูกเสียใจเหรอ
มึงอย่า พานทองไปลองเลือดเขาอะเขาไม่มีมึงหรอก
ไม่มีเลือด
ลุงป๊อกเขาเหลือแต่กระดูกแล้ว เก็บไว้พวกกูลอยอังคารมั่ง
ปัถีก
เฮ้ย
มันลู่ฮะ
มันพอจะบินนะน้องมันโต้ลมอ่ะ
บินนะนะ
เอาดีๆ
อันนี้ดีๆอ่านดีๆอ่านดีๆ
ก็ ให้หาพานทองไปลองเลือดจากแล้วใส่แว่นมาทำไมอ่ะ นี่สงสัยจังๆเลยน่ะ
อ้าว <laughs> สงสัยจังๆ
เป็น
มันเสียบุคลิก
ไม่ใช่อายุเยอะแล้ว สายตามเรียงขับรถอันตรายแล้วมองคนดูแฟน
อ่ะ
มันไม่ใช่แต่ว่าเล่น
คลับ
ใส่
ลิเกที่หลังใส่คอนแทคอย่าไปใส่แว่นตามเสียบุคลิกถอดออกถอดออกก่อน
ใช่ไม่ได้
โอ้ยตายตาย โอ้ยมันเอียงเยอะเลยเนี่ย
เอียงมาก
เออ
ตาสายตามึงเอียงเยอะมากเลยอะ
ปวดหัวเลยจะถอดจะเล่นอย่างนี้ไม่เอาเบล
ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ดีมึงต้องถอดออก ใส่ เฮ้ยใส่ก่อนใส่ก่อน คอนแทคเลนส์เชื่อผม
กูปวดหัวมึงอย่ามาเล่นอย่างนี้ดิ
มันไม่ใช่ไงแต่
ก็อย่าไปถอดมันอันตรายกู
มันไม่ดีมันน่ารำคาญยังไม่ได้ถอด
สายตาเอียง
รู้มากมึงอะ
ถ้าวันใดวันหนึ่งผมใส่แว่นน่ะ
ทำไม
ผมไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับตาหรอกนะ
แล้วเป็นอะไร
ผมเกี่ยวกับหู
อะไรแล้วแว่นตามไปเกี่ยวอะไรกับหู
ไอ้แว่นมึงไม่เกี่ยวกับหูแล้วมึงจะเกี่ยวกับอะไร
ไปไปไป
แว่นเกี่ยวกับหู มึงเห็นไหมน่ะเขาเล่นแว่นเกี่ยวหูน่ะ
แล้วมึงมาผ่านอะไรกูอีเวน
อ่ะฟังใหม่นะมาอ่านใหม่
เดี๋ยวก่อน อ่านใหม่อ่านใหม่
อ่านใหม่
ให้ไป หาแว่นที่เขา300 ยอด
โอ้ย
หาพานทองมาลองได้จากสงอกเมียน้อยให้ไปลดล่างม้าและจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมพานทอง300
พานทอง
ยอดเขา300 ยอด นี่พานทองอยู่ที่ไหนนะ
พานทองอยู่ที่ไหน
ชลบุรี
ใช่
อันนั้นที่เขาจะไปเล่นคอนเสิร์ต
รอมานานแล้ว
ใช่ สนามกีฬาบ้านเก่า27 เมษายน
อันนั้นเขาคอนเสิร์ตเพชรตัดเพชร
อันนี้เราสามารถโปรโมทในเรื่องได้เลยใช่ไหมฮะ
วันนั้นนะแต่วันนั้นลางานวันหนึ่ง
ไปไหนไปดูคอนเสิร์ต
ไปแกเล็กซี่
อะไรคืออะไร นึกสิพานทองอยู่ไหน
อดีพานทองพานทองจริงๆ
พระทองจริงกันนะ
เออ
เอาจริง
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ที่ไหน
ดูไบ
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
เอ้ามึงไม่รู้จักเขาไง
ใคร
อะไรล่ะ
ถามจริงเลย
ไม่รู้
พระทองแท้ เนี่ยเขาจะรู้จักเลยใช่ไหม ใช่ไหมเขาบินกันไปแล้ว แปลว่าติดคุกด้วยป่ะใช่ป่ะ
น้าบินไปผมไปด้วย
ไปเจ้าตามข้ามา
เอาไงฟาบาท
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปก็ไปหาพระทองงานไปด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
ไปด้วย
ไม่รู้จักไปหาพานทองเลย
มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน
7 วันเจอกัน
เจอกันที่นี่
สองสิงห์ก็ใช้ ให้แยกย้ายกัน